กศน.ตำบลปึกเตียน ขอนำเสนอ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำธุรกิจขนมไทย ทำขนมบ้าบิ่น ณ บ้านเมืองใหม่พัฒนา หมู่ที่สอง ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี มีจำนวนกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น สิบสอง คนค่ะ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องปอกมะพร้าวก่อนเลย ขั้นตอนที่สอง นำมะพร้าวที่ปอกแล้วไปสึกหรือขูดค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาผสมส่วนผสมเลยค่ะ
ด้วยนะ จะเริ่มหนักดังๆเลยจะเข้าไปนู่น
สาม
สี่
เอาห่าก่อนก็ได้แป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวต้อยบรรเลง
นี่ก็เข้าไปนู่นกันเลย
เข้ากันจนเหนียวค่ะ
และเติมกะทิหนึ่งกระปุก
ที่ลาด ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ
นวดไปเรื่อย
นวดไปเรื่อยๆเติมมะพร้าวอีกค่ะ
มะพร้าวทั้งหมดเป็นกี่กิโล
ห้ากระบวย
โอเคมะพร้าวห้า ห้ากระบวย
ซึกแล้วห้าลูกใหญ่ค่ะ แล้วแป้งหนึ่งกิโลแป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโลน้ำตาลทรายสองกิโลค่ะหัวกะทิสองกิโลแยกหาง
นวดเข้าที่แล้วเติมน้ำตาลทราย แล้วนวดต่อให้เนื้อเข้ากันจนเหนียว
เอาใบตองรองใส่ถาดค่ะ ใส่มด
ตักขนมใส่ถาดที่เตรียมใบตองรองไว้ เกลี่ยให้ทั่วถาด ให้ดูไม่ให้หนาจนเกินไป
ค่ะราดหัวกะทิให้เข้ากัน อ่อนๆค่ะ ใส่บนใส่ล่าง
นำขนมใส่เตาผิง และคอยสังเกตไฟไม่ให้แรงจนเกินไป ไม่อย่างนั้นขนมจะสุกไม่ทั่วกันค่ะ ให้สังเกตหน้าตาขนมว่าเหลืองได้ที่ ก็นำขึ้นมาพักไว้ ก่อนที่จะนำไปตัดใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ เสร็จแล้วผู้เรียนก็ได้นำกลับบ้านไปคนละถุงเลยค่ะ บางคนก็จะเตรียมไปใส่บาตรในวันพรุ่งนี้ บางคนก็จะเอาไปฝากคนในครอบครัว มีความสุขกันทั่วหน้าทุกคนเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกศน.ตำบลปึกเตียนด้วยนะคะ